บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์1ชั้นค่ะ มีขนาดพื้นที่ 24 ตารางวา 2 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำนะคะ ถัดมาจะเป็นห้องนอนอีก 1 ห้องนะคะ จะอยู่ข้างๆกันค่ะ สามารถวางเตียงขนาด 3-5 ฟุตได้เช่นเดียวกัน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ปีโป้จะพาคุณผู้ชมมาชมบ้านทาวน์เฮาส์1ชั้นในโซนชลบุรีกันบ้างค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการกีรติธานีนะคะ เป็นโครงการที่เดินทางสะดวกอยู่ใกล้แหล่งชุมชนและแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ อาทิเช่นโลตัสชลบุรี เซ็นทรัลพลาซ่าชลบุรี และโรงพยาบาลชลบุรีค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการ อาทิเช่น ระบบดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันเลยค่ะ และนี่ก็คือบ้านเลขที่ 300/141 นะคะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์1ชั้นค่ะ มีขนาดพื้นที่ 24 ตารางวา สามารถจอดรถภายในบ้านได้ 1 คัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้จะมีทั้งหมด 2 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำนะคะ เมื่อเข้ามาในตัวบ้านจะเจอกับพื้นที่กว้างก่อนเลย ซึ่งบริเวณนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถทำเป็นโซนห้องนั่งเล่น หรือว่าจะทำเป็นโซนทานข้าวก็ได้ค่ะ สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นโซฟา ชั้นวางของ ชั้นวางทีวี แล้วก็โต๊ะทานข้าวนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องแรกค่ะ ห้องนี้จะอยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้าน มีขนาดกว้างกำลังดีค่ะ สามารถวางเตียงขนาด 3-5 ฟุตได้เลยถัดมาจะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ จะอยู่ข้างๆกันค่ะ สามารถวางเตียงขนาด 3-5 ฟุตได้เช่นเดียวกัน และในส่วนของห้องน้ำส่วนกลางนะคะ มีสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ ใช้งานได้อย่างสะดวกเลย และหลังบ้านนะคะ ยังมีในส่วนของโซนครัวค่ะ และนอกจากนี้คุณผู้ชมยังสามารถต่อเติมทำเป็นโซนซักล้างเพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการกีรติธานี โดยเริ่มต้นจากเซ็นทรัลชลบุรี ขับมุ่งหน้าตรงไปยังถนนเลี่ยงเมืองชลบุรี ประมาณ 1.1 กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าซอยบ้านสวน เลี่ยงเมือง 37 ขับตรงตามทางไปเรื่อยๆ โครงการจะอยู่ด้านขวามือครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านทาวน์เฮาส์1ชั้นในโซนชลบุรีนะคะ ที่โครงการกีรติธานีถือว่าตอบโจทย์มากๆค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดตามได้ทั้ง 3 ช่องทาง YouTube Facebook TikTok และยังมีแอปพลิเคชันบ้านๆที่รวบรวมทรัพย์ไว้มากกว่า 3,000 รายการ ให้คุณผู้ชมได้เลือกชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว อาคารพาณิชย์ และคอนโดมิเนียม และนอกจากนี้คุณผู้ชมยังสามารถนัดหมายเพื่อเข้ามาดูสถานที่จริงได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ iOS และ Android สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บาร์นี่ช่วยได้